สวัสดีเพื่อนๆช่องสาระดีทีวีนะครับวันนี้ผมจะพามาอัปเดต ต้นกล้วยที่เราปลูกอันนี้คือต้นแรกเลยนะครับกล้วยพันธุ์พระราชทานนะครับพันธุ์พระเทพตอนนี้ออกปลีแล้วนะครับผมก็เพิ่งเคยเห็นครับ โอ้ครับเพื่อนๆดูนะครับปลีของเขาจะใหญ่มากนะครับสมกับต้นเลยนะครับลำต้นจะใหญ่ นะครับ นี่คือต้นที่ปลูกต้นแรกนะครับ
ใบหนา
ใบก็หนานะครับ
หน่อค่ะหน่อ
นี่คือต้นกล้วยนะครับ เดี๋ยวจะรอกินผลนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง นะครับเดี๋ยวพามาดูอีกลูกฟักนะครับ
มาดูหน่อกล้วยค่ะ
นี่คือลูกฟักนะครับ ผลก็ออกแล้วนะครับ ลูกใหญ่นะครับเนี่ย <coughs> โอ้ นู่นเลยนี่ ใช้ประกอบอาหารได้แล้วนะครับลูกนี้
เป็นพันธุ์ใหญ่ค่ะ เห็นไหมคะ โอ้ยเกี่ยว นี่ค่ะอ่ะอืม
ครับผม
โอ้ยเจ็บ
ลูกนี้ออกลูกแรกเลยนะครับลูกข้างล่างนะครับหนักมากนะครับ
ออกลูกแรกก็จะใหญ่ อันนี้ขึ้นเองค่ะ
ใช่ครับนี่ขึ้นเองนะครับ
เอามาโยนโยนมา
นี่ก็ ผักสลัดนะครับ นี่ผักคอสกับกรีนโอ๊กนะครับ ก็ใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็มาอัปเดต ปลีกล้วยกับลูกฟักให้ดูนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสาระดีทีวีแล้วก็เพจ Facebook โคกหนองนาสรัชนีด้วยนะครับ นี่นี่คือวิวยามเช้านะครับ
เช้าแล้ว
ดอกบัวนะครับ <laughs> สายแล้วนะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ